ทำอะไรกันอยู่เด็กๆก,กวินลองเล่นกวินลองเอาสัตว์มาเทอ,อีกครั้งไหมครับเทอาเทาเลยแล้วก็วินก็ใสอีกอยากเล่นนี้อยากเล่นอกกนได้ไดกวินลองใสถักใส่อีกไหมลูกม่หนูขอเล่นนี้นะได้ไม่มีปัญหาหรอกครับแก้งตรงไหน,น,นใช่หรือเปล่า น้องแก้งหรือเปล่าไม่ใช่แกงกูเป็นม,มอกี้ม,มนหนอันนี้นี่ีน่นี่นี่นมาเล่นดิกันไหนกวินพูด I love you young ยัง I love you ยัง I love you I love you รักที่สุดกวินกวินพูดวินเยี่ยมก่อนเลย กามินกอดเจเจยังวันนี้นี่มันกอดหรือยังออากอดกันหน่อยเร็วเจเจกอดกันหน่อยเจเจกอดน้องหน่อยเลยน้องคิดถึงโอเคลาไปก่อนบายบายสวัสดีครับก่อนเลยรักที่สุด นพูดรักที่สุดก่อนเดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวดูนี่นะเดี๋ยวหนูจะทำเป็นชื่ออะไร